ไปดีพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้แม่นสวนมักมี่เฮาเนาะเอ้ยสวนมักโม่ฮ่าฮ่า
โหถ่ายเหาะมันไม่โหย
อันนี้สวนมักโม่เนาะหลังจากที่เฮาได้ไถบ่มดินไว้ประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วเฮาก็มาไถยกคู่แบบนี้เนาะ
ทดสอบ
ทดสอบแม่นแปลงทดลองไผก็บ่เคยเฮ็ดนี่ก็มาทดสอบ
ลองลงไว้นะ พวกช่วงนั่นอาย
ลองผิดลองถูก เพราะว่าต้นนี้มันเป็นนานาแล้งเนาะมันตกอยู่เดือนสิบเอ็ด
สิบสอง
สากล เดือนสิบเอ็ดสากลเดือนสิบสองลาว เราต้องได้ขุดคุ้มแบบนี้หลังจากที่เรายกคู่แล้วเนาะ ขุดคุ้ม เป็นมุงเป็นมุงนี่แหละเนาะเพื่อสิรดน้ำใส่ฝุ่นสะดวก เนาะ ขุดไว้หลายๆแหละผู้ปลูกก็ปลูกนี่วิชาการปลูกเห็นบ่นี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 ่ <laughs> วิชาการใหญ่เด้นี่ วิชาการบ้านนอกนะคันสิว่านี่วิชาการนี่ก็
นี่ นี่นี่
มันสิได้ผลส่ำใดมาเบิ่งกันเนาะประมาณอีกทิศหนึ่งของมันออกเนาะ
บ่พอทิศนะ
พอแต่ก็มื้อฮะ
ออกน้ำแหละ
ออกน้ำอะไร
ออกน้ำแหละ
อันแรกสามสี่มื้อก็ออกแล้วเนาะพอเฮาได้แช่ในหมากหมู
ออกแล้ว มาแซ่ได้โม
คืนหนึ่งเนาะแช่ในหมากหมูเนาะ
แม่น
คืนหนึ่งนี่เฮาก็ห้อง
โอ้ยเฮา
พุยห้องพื้นพร้อมนี่เนาะ นี่คือว่าวิธีปลูกหมากหมูแบบวิชาการบ้านนอกมาเบิ่งกันเด้อ
จะได้กินพละจังจังจังเห็นผล
อ่าจะ มาเบิ่งมาลุ้นกันว่ามันสิหมากใหญ่หมากน้อยดกส่ำใดเนาะพวกเฮาก็
จะได้กินพอเห็นผลแล้วก็มาหัวควันทีหลัง
เออ เห็นบ่เห็นก็เบิ่งอยู่นี่แหละเนาะบ่เคยเฮ็ดลองผิดลองถูกสิแหละอาศัยความผิดพลาดนั่นแหละเป็นครูใหญ่เฮ็ดได้ซะ
คันบ่ได้คันบ่ได้โพสต์ก็เกี่ยมหัวควันเด้อว่าเอาสิไหม
อ่า เออ เออหัวขวัญกันก็เฮ็ดเนาะเพิ่นว่าอ่านตำราพันเล่มบ่ทอลงมือเฮ็ดเทื่อเดียวเขาว่า แม่นบ่เพิ่นว่าเนาะลงมือเฮ็ดเทื่อเดียวนี่กว่าอ่านตำราพันเล่มพู้นว่าซั่นใด
อืม
เออครูบาอาจารย์เพิ่นบอกเนาะ เออ เออ นี่มันส่งหมู่ปลูกมาหาก็ได้ครึ่งหนึ่งเนาะ
จะมาจากไรนี่
เฮาก็จะได้ต่อท่อมาหดนะว่า
จากไรจากไรนี่กะ
อันนี้ก็สิประมาณสองสามไร่นี่แหละ
สามไหล
อืม
เพราะว่านาปองว่าทายตา
อืม
คอยสามไหลยังคอแห้งเลยเจ๊เอ้ยวะ
ฮ้อน อืม
ปอง
อืม
อ้าว
สองสามไร่นี่แหละนี่ฮะ
ทำไมแล้วเราไปไล่เอาโตบริไทยอ่ะมันก็ฮอดแล้ว
อืม
เขาให้ตา
เอาแล้วตอนนั้นมันเป็นปลาไม่ดูบ่ออกแล้วนะ
มันเป็นป่าแม่นเลยเฉพาะปูบนปูกว่าเห็นซะ
เนาะ เอาบัดนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะมีแต่ท่าลุ้นว่า
เจ้าสบายดี
มันสิเกิดขึ้นและมันสิดกให้ผลส่ำใดเนาะ ในการให้ผลมันสิดกสิหวานสิแซ่บส่ำใดหมากหมูสวนเฮาเนาะ
รับรองว่า
เอา
อัน เนี้ยก็บ่มีพิษมีภัยพอเฮาฮดเด้
เออเฮาหดแล้วมันก็ต้องได้ใส่ปุ๋ยก็มันก็ต้องได้เบิดอายุปุ๋ยพุ่นละจึงเป็นพิษเป็นหยังมันก็ได้ฮอดพุ่นนั่นนะขั้นตอนต่อไปนั่นเนาะ
การ การลงมูไรอ้อยแหละ
อืม
บ่ได้ฮดอันตรายเจ็บท้อง
นี่เราจะหดเนาะแก่น้ำมาหดเทื่อละสองพุย สามพุยจะมันทั่วพุ่นแหละ เอาไปขุดคุมปลูกก็เด้อบัดนี้เด้อ
บายดี
สบายดี